สวัสดีครับ ผมไอรอนจากช่อง Ankle Mania นะครับ ก็ผมเองก็เป็นคนที่เป็นกรดไหลย้อน ค่อนข้างหนักนะฮะ แต่ว่าก็รักษาจนหายดีขึ้น 99% แล้ว ก็เป็นปกติของที่เป็นกรดไหลย้อนที่อาจจะหายไวๆนะครับผม ผมเลยต้องหาข้อมูลด้วยเองนะครับว่าอาหารไหนกินได้อาหารไหนกินไม่ได้ แต่คลิปนี้เนี่ยผมมาพูดถึงมะขามป้อมนะครับว่าคนเป็นกรดไหลย้อนอ่ะ กินได้หรือเปล่า หรือว่ามันรักษากรดไหลย้อนได้จริงไหม นี่คือข้อมูลที่ผมนำมาหานะครับ หามาไม่ใช่นำมาหา ก็มะขามป้อมเนี่ยก็เป็นสมุนไพรที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพหลายด้าน โดยเฉพาะในเรื่องของการบำรุงกระเพาะอาหาร และช่วยปรับสมดุลกรดในร่างกาย ซึ่งอาจช่วยในการรักษากรดไหลย้อนได้ในบางกรณีนะครับ ได้หรือไม่นั้นเนี่ยขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคลนะครับผม เพราะว่าร่างกายคนเราไม่เหมือนกันนะครับผม มะขามป้อมกับกรดไหลย้อนนะ มะขามป้อมอ่ะมีคุณสมบัติทางยาหลายประการที่อาจช่วยบรรเทาอาการกรดไหลย้อนได้หนึ่งนะครับผม มันสามารถปรับสมดุลกรดในกระเพาะอาหารได้ มะขามป้อมอ่ะมีวิตามินซีสูง ซึ่งสามารถช่วยกระตุ้นการผลิตน้ำย่อยในกระเพาะอาหาร และช่วยปรับสมดุลกรดในกระเพาะได้ดีทำให้สามารถลดกรดไหลย้อนได้ ในบางคนนะฮะในบางคน สองนะครับผมลดการอักเสบ มะขามป้อมเนี่ยมีสารต้านอนุมูลอิสระ และสารต้านการอักเสบที่สามารถช่วยลดการระคายเคืองในหลอดอาหารและกระเพาะอาหาร ซึ่งเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดอาการแสบร้อนหรือกรดไหลย้อนได้3นะครับ ช่วยอาหาร ในกรณีการย่อยอาหารเนี่ย อาจจะเป็น สาเหตุหนึ่งเขาเรียกว่าอะไร ถ้าหากการย่อยอาหารไม่ดีอ่ะอาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งของกรดไหลย้อน แต่ว่ามะขามป้อมอ่ะช่วยให้การย่อยอาหารได้ดีขึ้น และช่วยลดปัญหานี้ได้ ถ้าพูดถึงการใช้มะขามป้อมในการรักษาโรคกรดไหลย้อนเนี่ย มะขามป้อมมักจะถูกใช้ในรูปแบบของน้ำหรือในรูปแบบของผงอาหารเสริม ซึ่งสามารถรับประทานได้นะฮะ การรับประทานมะขามป้อมสดหรือว่าผงมะขามป้อมเนี่ยช่วยบรรเทาอาการกรดไหลย้อนได้ แต่ว่าผลลัพธ์อาจไม่เหมือนในแต่ละคนนะครับผม ก็ ต้องบอกว่าไงดีอะ การรักษากรดไหลย้อนอะ เราไม่สามารถใช้มะขามป้อมแบบอย่างเดียวอะได้ในการรักษา เราก็ต้องรวมถึงการปรับพฤติกรรมการกินอาหารและก็การใช้ชีวิตปรับพฤติกรรมอะไรทำนองนี้นะครับผม ก็สรุปนะครับมะขามป้อมอ่ะมีคุณสมบัติที่อาจช่วยบรรเทาการกรดไหลย้อนได้ในบางกรณี โดยการปรับสมดุลในกระเพาะอาหารและลดการอักเสบ แต่ว่ามะขามป้อมเนี่ย ไม่ใช่ สิ่งที่มารักษากรดไหลย้อนได้โดยตรงนะครับผม คือมันเรียกว่าอาจจะเหมือนขมิ้นชันนะครับผมที่สามารถช่วยบรรเทา แต่ว่าไม่สามารถช่วยรักษากรดไหลย้อนได้โดยตรงขนาดนั้นนะครับผม หรือการรักษาเนี่ยขึ้นอยู่กับตัวบุคคลนะครับ เพราะว่าร่างกายคนเราไม่เหมือนกัน สิ่งนี้เป็นอะไรที่แบบ ต้องพูดเลยครับเพราะว่าบางคนแพ้ยา บางคนไม่แพ้ยา บางคนมะขามป้อมเนี่ยอาจจะช่วยรักษา แต่บางคนกินมะขามป้อมไปก็อาจจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นก็ได้ ดังนั้นก็ขึ้นอยู่กับตัวบุคคลนะครับ ก็สำหรับ ใครมีปัญหากรดไหลย้อนที่แบบอักเสบกำเริบเรื้อรังอะไรอยู่ ก็ลองใช้กาฟิสคอนบรรเทาอาการก่อนได้ กาฟิสคอนสามารถซื้อตามได้ร้านขายยาทั่วไป หรือว่าซื้อตาม Shopee ก็ได้ครับผมก็ตะกร้าตรงนี้เลยสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ขอบคุณครับ